ดีท่านผู้ชมเนาะตอนนี้เขาเจ้ามาออกบรรยากาศเนาะอยู่บึงท่าหลวงเนาะท่าหลวงนี่แหละเพิ่นออกกอล์ล่งกายยำซึ่งเศร้าดิยำเศร้าเศร้าเนาะเพื่อสูดเอาอากาศสดๆเนาะอากาศสดๆอากาศสดๆเนะา,านะอยู่อันแฮม แคมบึงเนาะบึงตัวนี้แม่นบึงเพิ่นสร้างเนาะเพิ่นต้องขุดเอาที่ดินออกมาแล้วเฮ็ดให้มันเป็นบึงกว้างใหญ่มีน้ำเนาะเพื่อให้อันเป็นบึงเพื่อนึงบึงนี่มันมันจะมีบ่อนเฮาสามารถระบายอันถ้ที่ว่าน้ำที่ว่ามาจากอันในเมืองเนาะไหลลงมาเนาะห้องแก่ห้องแก่ก็ส่งมานี่มานี่เป็นตัวบอลบัด พันบัดแล้วจึงค่อยออกไปซูนอันนั้นน้ำของเนาะรูนไปน้ำลองเบื้องสารคำ้ำพูดแหล้วน,นะอันนี้เป็นระบบการระบายอันนั้นน้ำอันหนึ่งของนครหลวงวมงจันทร์นี่นันนี้นห้องระบายน้ำก็ว่าไม่อะแต่ก่อนพวนก็เห็ดคือกันแต่ก่อนมันเป็นธรรมชาติเนาะถ้าหลวงเป็นธรรมาซาดสิ่งตรัตรบเป็นตัวกิ๊กักเก็บน้ำที่ไหลไหลมาจากเนาะบุง ไปมาจากนตัวเมืองนครหลวงยังจันเพราะว่ามันมันจะลุบเนาะอันนี้ไม่บอกบรรยากาศไอ้เพื่อนก็ว่าเหตุเป็นโครงการของอันนั้นในทุนจีนมาสัมปทานเนาะแตเลยว่าเพื่อนก็ว่าเหตุเป็นคุดออกคุดเห็นมันลึกๆก,กว่าเก่าท่านเอาไปเหี้ยมันก็เป็นบึงซื้อเขาว่าบึงท่าหลวงคืเอเราเองนั่นแหละ เลอกกา,ากาเลอกกากาแล้วก็เฮทไทยได้เลี้ยงปูเลี้ยงปาลาระบายน้ำต่างๆทุกอย่างละไปอัะนะอนี้นนนอ,าาอ่างสวน่งไป่งไปแล้วโครงการท่านร่วงเนาะำลางสร้างซานนี่นะได้มาซิบกว่าปีแล้ว หรือว่าโครงการมันโครงการเกือบร้อยปีก็ว่าเมือนเก้าสิบเก้าปีฮะาสามารถต่อได้อีกตั้งไปจะเป็นแนวใดบ้านเมืองคือแนวใ,ใดว่าแล้วแต่เนาะแล้วแต่บุญแต่กรรมก็ย้อนองประเทศเท่าหันเป็นประเทศที่ว่าคนละเมืองหน่อยแด้อจะกลับกนประเทศท่วายังนอนอยู่ในน่ะ สถานดาวค้าวาุมถูกยากยู่งนะบอกสามารถหลุดพ้นออกจากคำว่าออกจากความถูกจนเพื่อฮนาจีไฟว่าจำเป็นต้องได้อันให้นกลงทุนเพื่อฝนได้มาระบายอันได้มาทำการ ธนาะเนะเข็บบึงท่านหลวงซึ่งเป็นบึงเก่าเนอะกลายมาเป็นบึงใหม่เนะเห็ดขุดให้มันเลิกกลัวเก่าให้มันมีแล้วกับะทะับปะดาตปลูกต้นหมอกต้นไม้แลนด์สเคปภาษาอังกฤษพันวานเพื่อเห็ดให้ท่าน,น,น,นบึงท่านหลวงกลายเป็นบึงที่ว่าทั้งสะอาดสะอ้างนะทั้งรักษาธรรมชาติได้ สวยสดงดงามฮานะน,นี่แหละเพื่นเนะเป็นแนวทางแนวโยบายของพาขคงรัตเนาะที่เพิ่นได้ดำเนินมาก็ถือว่าถือต้องตลาดสองใสแล้วเนาะมาเห็นแนวใดให้อัฒนาให้ปฏิาสาบ้านเมืองเขานี่มีคนะวามเจริญมาทันต่อไปฮันาะ ขันทาวาเขาพัฒนาเขาเองเฉพาะแต่คนลาเขาเองแมนสิบูมีความสามารถเพราะว่าคนลาเขามีแต่เตีดล้านกาคุนอันน่ะและ้วก็ดกได้ให้ประเทศชาติท่านพัฒนาไปไวๆแล้วไปเขาที่คอยเป็นคอยไปมันกบะวายเนาะคอยกระดึบกระดึบกระดึบก็ได้คือกันเร่ว่ากักซักซ่า บทะานการเขาต้องวิวัฒนาการเอาเอินวิสัยทัศนใ์ให้มันนำเนาะให้มันนำน้าไปทันกับโลกเนาะการวิวัฒนาการของโลกเขาอยู่งมันมีวิวัฒนาการไปไวไปว่าแท้จะว่าเขาหากักมันนพัฒนาซาเขาก็เป็นประเทศที่มาด้อยพัฒนาอยู่แล้วความว่า ด้อยพัฒนาคือเราเองางนแล้นเนาะหลังเอิงไปบังไป,งไปนี่นะเล้วใดเขาก็เพิงไปน้ำเพิินยังซีเยเดอร์จะสิบพานเลาะไปตลาดพอวีตลาดสดเ๋ยวนี้นะตลาดสดเด้อ ท่านลวงเปิดขึ้งการที่ทแปดจนหกสองันซ้าว ตลาดบุหัตหลวงย่งางลงไปเลยย่งงางลงไปตลาดยางเลาะลงไปตลาดเนาะก็ดูยังกินไปตลอดตางภาษานอกคนเขาจต้อง ต้องหาปุไปทางลัดให้เขาทหนัอลงทางหลัด,ลด,ลดงลงที่้าลงทางหลัดอามกราอ <c oughs>

เริ่มต้นแต่นี้เนาะขอเจ้าก็มาเป็นข้างท้องอิฐในชีวิตเนาะเพินเป,เปิดแต่ปี2 0ง0ันสาวปี่สองพันสาวสอาวขอเจอ้ากระห้าะมาเนาะลูกตาีะม,มาเ็็นคมาเริ่มต้นแต่เข้ามาเนาะท่านอนุ๊ทานนื้ถือแบบนี้ ละสุดเท่ๆอะไรอา่างเงี้ยละสุดเท่ๆมีพักนักอางุญาอย่างรเนาะบึ้งเนาะแปดพันพักการ้อมแปดพันเนาะ ลายสารพัดพัดน, 10, 12, 13, นับไปกระลำปีสิบงสิบสามพันเมืองนี้แหละหัวจนใครเจ็ดพัับทัว5 0ห้าพันสิบพันแปดพันกัน,นเ,เราลองพักน้ำอ่างยา,าด้วยเด้อ mặc mọi <laughs> mặc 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 hung mặc hung mặc lại nó mặc lên mặc lại thế lên, lên, mặc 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 Đi mặc mặc nhào, nhào nhào. มสมป่าเรนะื่อสมป่ากันจะแทะป่าตัวบ้าในบ้นางอึนดบตัวปลาเลาะไปแล้ทงคันจะยุ่งนะซอก อาหารแบบอาหารเต้าอะไริ้งี้ิ้งปลาทิ้งซี่ยับกุใสเนาะไม่เคยมาเื่อทิ่รอลาไปกันที่แล้วเต้าดี เือ้บักเขือยว่บาไเขือ,ขอน้อยๆก็มีมาโอ้เขือยาวตัวบักเขือน้อยๆต้ว่บเพชรกะลายคือว่ามคือว่าสลาดัดเนาะสลดดัดมีค่าหลวงแท่คือว่าพักนะอัง่าย ตาขาเจ้าเดาเนาะกับซีมาจากน,นะเมืออหาดนใส่ฟองแดงมาจากนาใส่ท้องแดงมาสะโคดีสวินออกสวินตกเนื้อใต้มานี่นบเนาะอันนี้กระื่อประเดกเดกโอ้ได้กินหอมขนา เนื้อเทียบฟองแห้งหัวไ้ายน้ำพืดราคาทรงไข่เนาะนนไข่ ชีนฝาเด้อบบน้เด้อทั้ลหลักนี่แหละซุกิแมนชีนฝาไปล้ีนฝา,าสดเว่าเนีย่ยชีนฝา มีทีสิบพันห้าสิบพันสามสิบห้พันอ่าสิบพันเนาะเริ่มมันเป็นวาเป็นกิโลกิโลเล่ลวงลายลวงลาย